โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ในกับผมกับรายการ Assassin Gamer นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Point Blank ด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ในกับคิดนะฮะคิด เอส วี ดี นะฮะ เอส วี ดี นะฮะ ครับเราจะมาฆ่าไก่กันเลยครับ If I shoot for what be you the heart can I เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ถ่ายคลิปมันแหลกมันก็เลยกากครับ เดี๋ยว นะครับ คุณภาพความแรงก็ดีเยี่ยมนะฮะ เดี๋ยวเราแหลกทุกที อุ้ย ครับแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมา โอเคมาละ ไอ้โอ้เชอะนั่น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 เนาะ สองละ จุดกระโหลกนะฮะจุดกระโหลก พึ่งดิเสีย เบื่อจริงพวกปลาระเบิดเนี่ย ไม่ชอบเลย เฮ้ยนายนายนายเราขอสไนด์ดินาย เฮ้ยนายเราขอสไนด์ดิ เฮ้ยนาย ขอสไนด์ไอ้สัตว์สไนด์มาสไนด์มาให้กูสไนด์มา ไอ้สัตว์ บงไอ้ชาติ ไอ้สัตว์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  เออ อือหือวิวดีเลยนะ โอ๊ยอ๋อ อ๋ออ๋อกดปุ่มผิดเออ It for what we will the can I enter คิดอีกแก เดี๋ยวนี้คิดมันเยอะชิบหายเลยนะครับซึ่งที่กูก็ได้ด้วยนะฮะ เขาแจกนะฮะสมัครใหม่ได้เลย ครับ เจ้านั่นนั่นนั่นแกทำไรอ่ะเอาบาเลตเอามึงอ่ะ อ๋อไม่ใช่ คล้ายๆครับคล้ายๆ ไปกันโน่นนะ เฮ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู Not just so I want to go. I just sing I sing. It's in my heart and I goodbye. But I know if I sit for will be with you the all get I เดี๋ยวเดี๋ยว เออ หลังจากคลิปที่แล้วผมกากมากเลยครับเพราะว่ามันแหลกครับถ้าไม่แหลกกูก็ไม่กากนะไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กากเพราะแหลกเว้ย อ๋ออ๋ออ๋อ กูกากเพราะแหลกจำมาไว้กูกากเพราะแหลก กากเพราะแหลกไอสัตว์อืมอืมได้ได้ไอสัตว์เฮ้ย เครียดแตกแล้วไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์หลังเอ้า ชิบหายจัดเอ้าไม่ให้ชัดอีก ไอควาย เดี๋ยวฟามัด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  ฟามัดฟามัด สัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ากูจะทิ้งปืนทำไมเอาเอาปืนกูเอาอยู่นู่นนู่นนู่นเอาไปเก็บมาเอาโอเค กูทิ้งปืนกดผิดนะครับแต่ก็ตัว บี แต่มึงไปสักกดตัว G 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 ไก่ไก่แอบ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  ไก่แอบไก่แอบโอ้ เดี๋ยวจบตอนนี้เลยครับสามนาที โอ้ชอบนั่นนั่นนั่นไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย กูขอไก่กูขอไก่ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้า อะไรวะ โอ้ยสัตว์ตุยหลังกูอีก ไก่มันจะตุยหลังนะเบะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ย่าย่า ย่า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 ไอ้ควายเอ้า อะไรวะ เลือด สองร้อยยี่สิบ ไปดิฮะ ไปดิฮะอ้าวควายควายควายอ้าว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  ไอ้สัตว์วนมันนั่นเออ เอาเอาไอ้สัตว์มีดคู่อะ เกียนไอ้สัตว์เอ้ย มาประชอยยศลอยสัตว์ อืมโหหนักใช่ไหม อ๋อ อ่ะโอเคครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับว่าอ่าหมดแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับ